โอเคครับแป๊บนึงนะ มาเจอกันก่อนนะครับ คุณอยู่ไหนครับ
ผมอยู่นี่ครับ
คุณถ่ายนะครับ โอเคครับหนึ่ง
Okay. I said I'd help you.
สอง เฮ้ยแป๊บนึง
Now where's Ellie? How long has she been missing?
หนึ่ง
Just shut up and get over here.
สอง เอ้ยจะเริ่มต้นไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงพูดดิ
หนึ่งเดี๋ยวนะกูเมื่อกี้กูคิดมุก แทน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 เฮ้ยหนึ่ง สอง
แทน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 
สาม หนึ่งสองสาม แทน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 
ไม่ใช่
เอาละ
มึงปึงไปงานวัดไป
อันนี้นะก็อยู่กับเกม Dead Space นะครับว่า chapter ที่1นะครับผม
อืม
หลังจากที่เราได้ทดลอง tutorial ไปแล้วนะจาก part ที่แล้ว
จุดเฟอ
ก็เราจะมาดูเนื้อเรื่องของ หลัก
มาทางนี้มาทางนี้
กันได้แล้วนะครับโอ๊ยทำไมมันแหลกอย่างวะ
ครับ โอเคครับแล้วก็เปิดกันเลย ปึ๊บ
แป๊บนึงนะจ๊ะ
มีการ
<laughs> เขาเรียกว่าปรับกัน
ปรับสดเรือ
นะปรับกันสดๆ
<laughs>
ปรับเป็น มีเดียมพอ
เป็นการโชว์
โอเคครับ
คอมกากให้เขาเห็นเนี่ย
<laughs> เออโชว์ของกากไอ้เหี้ย
Who the hell are you guys?
ตึง
Earth Gov's last battalion.
ตึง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  ตึง
Name's Norton. Captain Robert Norton.
มันบอกว่ากูจะ ไม่เปิดประตูให้ในเมื่อมึงไม่
Sergeant John Carver.
อัดตูดกู
Last battalion, what do you mean?
เออ
Last means last, genius, as in no more left.
พอใจยัง
พอใจยังพอใจยัง
พอใจยังพอยัง
Looks clear.
No more left.
โอเคโอเคเดี๋ยวกูเปิดให้
It's all right.
อ่า
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย พอแล้วพอแล้วเรากด X X
เอ็กตึงตึง
เฮ้ย อะ เออ
คือพวกพีชีพนี่พีชีพแสดงว่า คงจะว่ายน้ำไม่ไหวแล้วใช่ไหมพีชีพแบบชูชีพอะไรเงี้ย
ไปนอนไปไปนอนไป
<laughs>
เอา เฮ้ยวิ่ง
มัน แหลกแปลกๆไว้สัตว์
เฮ้ยเก็บเราโดนหมดแล้ว
ช่างมันแหลกใครรับไม่ได้มันก็ออกไป
อุ้ย เออ ยิงแม่ง
เอออะไรกันนะกันหนาวะนะ
ไหนวะไหนวะไหนวะ
ยิงแม่งให้หมดเลยสัตว์ ตึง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 
อ๋อกด C กด C นี่จะแช่แข็งโอเค
สโลไหมเหรอ
เออ slow เฮ้ยไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดมาแล้ว โอ้
ยิงมันตูม
These are unitologists!
วิ่ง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 
Why are they trying to kill us?
You! They're trying to kill you!
What?
Get out of there and shut your trap.
เราไปอย่างรวดเร็วนะฮะเราไม่พูดพร่ำทำเพลง
ชอบทำเพลง พูดพร่ำแล้วมันยังจะทำเพลงอีกโอ้ตาย
ก็บอกไม่พูดพร่ำนะ
Why are these fanatics after you?
อ๋อ
Destroyed markers in the past, Isaac. I've issued a direct
<laughs> เอาทำไมกูขึ้นไม่ได้อะโอเค
ผมจะใช้ปืนอันนี้พอ
Some based on the markers.
พัดมาเดี๋ยวค่อยเอา
แล้วตรงนี้ทำยังไงเนี่ย
ตอนเจอผีอะเดี๋ยวค่อย พัดมา
So now she's missing and they followed you here?
Yes, now get to the roof of the Dredger Corp building. There's an extraction team waiting.
คืออะไรวะเนี่ย
อันนี้วะใช่ใช่ใช่
โอเค
มาเร็ว
ไม่ต้องทำอะไรกดแท็บเหรอ
มานี่ทางนี้โอ้โหไปทางอะไรทางนู้นเนี่ยมานี่
ฮะ
นี่
ไหนอะ ไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีของมีของมีของ
ไหนของอะไร
นี่
เดี๋ยวดูไปหมดแหละ
มา มา มาครับ
โอเคเปิดเปิด เปิดเปิด
เดี๋ยวมันสแกนอยู่ โอเคไม่ต้องมีสแกนนะ
มันแหลกอะไรวะเนี่ยโอ้ย
มึงฆ่าผู้หญิง
หญิงนี่ไม่ได้เลยนะ
เสียงเดียวนมไม่ใหญ่นะ อุ้ย รถชน
เฮ้ยเฮ้ย รถชนชลบุรีไหนนี่อยู่ชลบุรีเหรอเนี่ย
ทุย
อะไร
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห กระเด็นเป็นขี้ราด
ขี้ลาดไส้เลย อุ๊บมีการอุ๊บซะนะ
อุ๊บ อุ๊บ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 
รับอย่างรวดเร็วนะครับ
มันแหลกอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เน้นโดของเป็นหลัก ไปดูนู่น
สัตว์รับไม่ได้โอ้ยจะตายกูจะตาย
กูจะตายกูจะตาย มาเร็วของแล้ว
กูจะตายเลย
เฮ้ยไหนอยู่ไหนไอ้พวกนั้นอยู่ไหน เฮ้ยอย่าสู้อย่าสู้อย่าโบกอย่าโบกเปิดกระสุน
คนไรฮิวไว้สัตว์
นี่มานี่มานี่ นี่
กูจะตายแล้ว
มานี่มานี่ก่อนกด Q กด Q กด Q
อยู่อ่ะโอเคกูไม่เคยเล่นอ่ะ
เออรู้ไว้ซะ
This is it. Come on. We need to get to the roof.
มันแหลกไงวะมันตกไปบางช่วงอ่ะ
มันรีบไม่ได้เว้ย
frame rate มันตกอ่ะ
เหมือนกูเลย วันนี้เราก็มาอยู่ในยานอวกาศไม่ใช่ยานอวกาศ
เหรอจริงเหรอ
เรามาอยู่กับดาวอะไรก็ไม่รู้
Norton, this isn't just a manhunt.
แจกแมง
It's systematic slaughter.
มีอารมณ์
Oh, you noticed.
เฮ้ยนี่ของโดโดโดโอเค
But why tell the Why EarthGov?
โดไปหมดแหละสัตว์
โดโด
Danik blames them for experimenting with the
โด
อะไรวะเนี่ยโอเคโดไปก่อน
larks and thinks it's heresy. So you can imagine what they think of you. Have you reached the
โด
รีบอยู่นี่
extraction site yet?
โด โดให้หมด ดึงดึง ขึ้นลิฟต์เหรอโอเค
ขึ้นลิฟต์ตอนนี้ขึ้นลิฟต์เลย กดลิฟต์ครับมา
แทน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 
ดัน ดัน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 
แทนแทนไอ้เชี่ยว่านอกจัดอะ
มาด้วยโอ้ยแหลกแหลกโอ้โห
เฮ้ยแรกแรก
ไอ้เชี่ย แหลกนี่แหลกแหลกคอมกากไม่ให้แหลกเนี่ยหรอก
ไอ้ โอ้ยฮะ frame rate ตกไปบางช่วงเหรอเพราะอะไรวะ
ก็มึงต้องไปดูช่วงกับหลินหุ้ย
อ๋อกูดาวน์โหลดเกมไว้อะ
จิบหาย จบเลย ครับเดี๋ยวเราไปดู cutscene กัน
โอ้ ทำไรครับที่ตกเพราะนี่กูโหลดเกมไว้เลยนี่
This one's still alive. Bring him here.
นี่มึงเห็นมึงลากตอนนี้มึงเห็นภาพใคร
ไอ้นั่นตายห่า
มึงเห็นภาพกูโดนลากอยู่ใช่ไหม
Isaac Clarke!
หรือว่ามึงลาก
Just the man I was looking for.
ไม่รู้ กูเห็นมึงนอนเนี่ยตอนนี้
อ๋อแล้วคุยกันไปนี่ปะ
Energy, you're going to be dead in a matter of minutes.
เออ ไอ้หน้าเกย์
Pick him up.
แล้วบอกว่าเราจะ ระดมเกย์ทับ
There's something I'd like you to see.
ให้ไปอัดตูด
ข้างล่างมีเกย์เต็มเลยนะ
You see that?
มึงเห็นได้ไหม
It's a marker test lab.
เห็นครับ
They're everywhere at all the major colonies and out.
เขาบอกว่า เขาบอกว่าประมาณว่า ถ้ามึง
As part of the marker test program, Isaac, you helped make them.
ไม่อัด ตูดกูจะระเบิด ทับของเกย์ให้หมดเอ้ยทับของผู้
And today, you of all people get
หญิงให้หมดให้เหลือแต่ เกย์ทั้งโลก
พูดเหมือนมีสาระนะ
to watch me set them free.
มึงจะเอาไหม
ไม่
ไม่
กูไม่มีทาง
Death is only the beginning, Isaac.
<laughs> ไม่มีทางมึงอย่ากดเด็ดขาด
งั้นมึงดูนี่
Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that.
ทำไม งั้ นมึงก็อัด ตูดกู <laughs> รับรอง มาดูพวกกูนี่ไม่ต้องได้สาระกันเลย
Eyes forward, Isaac. Pay attention.
<laughs> มึงดูนี่
งั้นมึงดูฐานทัพของเกย์เอ้ยฐานทัพของผู้หญิงกูจะระเบิดให้หมด
เออ
เฮ้ยผู้หญิง
ไม่
โอเคครับรังสีผู้หญิงไปหมดแล้วครับ อันนี้คือที่เป็นแสงนี่คือความแรดของผู้หญิงนะครับ
ไม่ใช่ อุ้ย เสียวว่ะเสียว
เออ แล้วสมมติปัดมือไปปุ๊บแล้วร่วงลงมาตายไงก็มีค่าเท่ากันใช่ไหม
<laughs> เหมือนกันเลยเหมือนทำเท่นะแต่ว่าที่จริงก็ไม่เท่ อุ้ยมก
เฮ้ยโมก
ไม่ใช่ไม่ใช่
โมก
เฮ้ย
เอ้ยทำภาพลางด้วยนะ
เออไม่ใช่
แบบ
เออ มันได้ feeling
ปินเล่ง โอ้ยปวดหีเอ้ยปวดหัว <laughs> อันนี้ก็คือคนที่เหลือจากกองทัพผู้หญิงนะฮะเขาจะมาแก้แค้นผู้ชาย
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บควยเอ้ยเจ็บคอเจ็บคอ
อ๋อเหรอ
โอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้
เจอพาสมาคัตเตอร์พาสมาคัตเตอร์อุ้ยกลายพันธุ์กลายพันธุ์
พัดมาคัตเตอร์เอามั่งดิเอามั่งพัดมาคัตเตอร์พาดมาพาดมาเหรอ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย อืมอืม อืม
พาดมาคัตเตอร์พาดมาคัตเตอร์
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีก
พาดมาพาดมา พาดมา
อุ้ยเอาแล้วเว้ยเอาบวกเหรอ
ปวกปวกปวก
อืม ไม่
ปวก มาอีกเหรอมาอีกเหรอ มาทำไมอายบ้านมานวลน้อง
ส่วนเดินดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยหลบ โอ้ยเกือบตายเฮ้ย
ตายยัง
สาบเพิ่มเลือดมาเนี่ย
อะไร อะไรกันนักหนาเนี่ย
เพิ่มเลือดอีกที เดี๋ยวนะต้องดูเลือดก่อนว่ามีเท่าไหร่ โอ้แม่งให้เลือดมากี่อันวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 อัน
แม่ดูไง โอ้กูมีเยอะเหมือนกันนะไออันที่เป็นแท่งๆใช่ไหม
เออนั่นแหละคือเลือด
ยังมีเยอะเลยเดี๋ยวก่อน
แม่งถ้ามีเยอะอย่างนี้แสดงว่า นะ
ข้างหน้าจะมีศึกใหญ่รอเราอยู่
จะ เติมสูงกันโอเค
โอเคครับ
มาให้เลือดอีกอะ
เฮ้ยให้เลยอีกแล้วเหรอโอเค
ต้องสำรวจให้ดีครับบนล่างซ้ายขวา
เยี่ยม แล้วก็ตูดครับ
ไม่ใช่
เอาละ เอาขี้สะดวกอ่ะ
โอเคแล้วเฮ้ยนี่มานี่มานี่ เก็บ เก็บโอเค
โอเคดู
เก็บ
โดยหมด
ไม่มีเฮ้ยเนี่ยไอเนี่ยโลกกูรู้แล้ว
ระยำระยำระยำ
โอ๊ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอาไงวะมันเอาไงวะ มันเอาไงวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรวะนะ กินแฟนตัว
ไปดิไปดิไปดิ
เดี๋ยวดิกูดูของอยู่ อันนี้ก็รู้เหมือนกันเว้ยนานกูว่าละ หัวหลุดไม่ยังไม่ตายอ่ะโหดสัตว์อ่ะ แลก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 โอ้ยแลก
เออ อ้วน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยมาตอนกูแลกเนี่ย
เต็มเลย เต็มเลย เอ้ย ต่อย
อุ้ย
ต่อย ต่อยต่อยต่อย
โอ้ยโหยเยอะ
ต่อย
ใจเย็นใจเย็น
กระทืบแม่งเลยแต่
ใช้พามาคัตเตอร์มันดีกว่าพามาคัตเตอร์เอ้ยแมวเอาใช้นี่แหละดีเยอะ นี่มา
โอเคครับ
เดี๋ยวสำรวจของกันมีของเก็บเยอะ
ไหนวะ อยู่ไหนวะ มีของอะไรเก็บบ้างครับ
มีเลือดนะครับเลือดเยอะเลยจริงๆ โอ้แม่งให้กูไปไม่ต้องตายเลยมั้งเนี่ย
โอเคครับกูกดอีกสักรอบก็ได้โอเค
มาเลยครับมาเลยครับเร็วกูลองอยู่
โอเคครับ
โอเคเปิด เราขึ้นไปชั้น2กันต่อ
Carver, what the hell is going on down there?
ชั้นสองอ่ะ
Danik flatlined the
รู้สึกเหมือนลิฟต์มัน ลงข้างล่าง
ชั้น 2
extraction team. Fuck. All right, I'm coming in with the Eudora.
เอ้ยหรือว่าขั้น
Find a way out of the city.
ไม่รู้ช่างหัวมัน
How about the trains at Washington Station? We can ride one out.
And how are we supposed to do that?
ตัดกับ ยิงตรงใช่ไหม
Figure it out. I'll see you on the track.
ไม่ต้องไปใช้ปืนแรก
หรอ
ไม่รู้กูไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะขอดูมั้งดิ คืออะไรวะเนี่ย ช่างแม่ง
ช่างมัน เฮ้ยเราก็เสียง
ต้องมีอะไรสักอย่างโผล่มาแน่เลย
เว้อ ตายห่าตายห่าตายห่า
ตายแน่
ไม่ใช่
ตายแน่
เฮ้ยมีของ
ไหนวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคไม่คิดเต็มละไม่ต้องละ
เก็บให้หมดแล้วกูอะ ไปต่อดีครับ
ใจเย็นเนี้ย มีดิสโก้เทคมาด้วย
แน่ใจเหรอมาทางเนี้ยเออวะ อุ้ยมีเสื้อขายด้วยเอาสักตัวไหม
เฮ้ยของเต็มว่ะ แอมโมคลิป เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ยิงปาก ต่อยมา
ต่อย พอเถอะไปเถอะไปเถอะ
มึงยังจะยิ้มมึงยังจะยิ้ม
เนี่ยตรงนี้แม่งหืมตรงเนี้ยวิ่งไหมวิ่งไหม วิ่งไหมล่ะ
วิ่งเหรอ
ไม่มันตามมาเต็มเลยอะ
วิ่งก็ต้องวิ่งแล้วแหละ วิ่งเที่ยววิ่งเข้าไปไปไหนต่อวะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งทางนู้นทางนู้น
วิ่ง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 เลยวิ่งเลยวิ่งก่อนวิ่งก่อน
วิ่งวิ่งไปแล้วกูไปแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
วิ่งวิ่งไปไหนต่อลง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 ไปดิ
ลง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 เฮียตกตกตก
ลง โอ้ชิบหายชิบหายลงอย่าสนอย่าสน รอลิฟต์รอลิฟต์ตรงเนี้ยต้องรอลิฟต์อุ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายชิบหายชิบหายโดนแดกโดนแดก
ไหนวะทางนู้น เข้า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 มาเข้ามา
โดนแดกโดนแดกกูโดนแดกอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่เข้ามาเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาเร็วๆปิดปิดปิดโอเค
ปิดปิด
เกี่ยวตูดกันไปเลยทีเดียว
ชิบ ไม่เป็นไรกลุ่มพยาบาลเยอะ อ๋อตรงนี้ไงตรงนี้
โอเคครับ เสร็จซิ่ง
Washington Station, where the fuck are the trains? I don't know. Wait. Come on, give me a hand.
เหี้ยแหลกจริงๆว่ะ
What? What for? This is a train yard. We can get one of these spare trains working again.
อะไรวะเนี่ยมันให้เราทำ อะไร
ลากลาก
Look around for the engine.
ลากไอ้นี่ไอ้พลังงานเนี่ยมันต่อ
หรอ พลังงาน
เรียบร้อย
โอ้ย
นี่คือทางออกใช่ไหม ใช่เว้ย ต่อไปก็
วันนี้กูไปไหนต่อเนี่ย
มาครับเราได้พลังงานแล้วเราก็ต้องเอา อ๋อเคเนซิสแปลว่าอะไรวะในฮอนมันก็มีอ่ะ
อันนั้นมันเนเมซิส
เคเนซิส คุณ เดี๋ยวให้เราทำอะไรนะ
มึงทำอะไร
อ๋อนี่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  เอานี่ออกไป
อะไรวะกูงง พวกสูงเป็นบางช่วงกูรำคาญไหม
รำคาญไหม
เมื่อวานไม่เห็นเป็นเลย
มันอยู่เน็ตมั้ง มันมึงเล่นโหลดอะไรวะนะ
กูว่ากูไม่ได้โหลดแล้วนะ ไปเฮียอะไรวะเนี่ยเฮียอะไรวะเนี่ย
เออ ชีจุช ร้อย
คืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยขึ้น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 
รถไฟ
ขึ้นหลังหลังหลังนี่หลังนี่
ไปขึ้นไง รถไฟจะไปโคราชปะ
โดดลันปาดทุย
All right, Norton.
ขึ้นไงเนี่ยขึ้นไง
รอท้ายขบวน
Hooked up and ready to head out the south gate. You can't miss it. It'll be the only thing moving.
All right, understood. I'll close in once you clear the city.
มันเราไป ไหนเนี่ยไปอวกาศได้ไง
นี่เนี่ย
Be ready for pickup. This is going to be tricky.
โอเคขึ้น
โอเค มาครับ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 
Carver,
มาแล้วครับ
can you tell me anything about Ellie's disappearance?
กดอะไรอ่ะ
นี่กดอะไรวะ
Right now?
Where was she last seen?
กด E เหรอ
ไม่รอ
Is there a chance she's alive?
<sighs> We were at the Keyhole station. She shocked out to some secret coordinates she'd found, and then we lost contact. Man, she's got grit. I
ไม่รู้
อะไรวะ
imagine she's still alive, and I imagine she's probably pissed as hell we haven't found her
กูยังงง อยู่
ยิง
yet.
ยังรอก่อนไปเปิดละ
แม่ง อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยกลับตายกูตาย
ไกล เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ย
ฮิวฮิวฮิวลิงฮิวลิง
หิวแล้ว
Here comes the cavalry.
ไปไหนวะไปเร็วเร็ววิ่งเลยวิ่งเลย
Thornton, which ship is the Eudora?
โอเค
The bigger one that just flew over your head.
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้
E E
เฮ้ยแลก
E เอ้าขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยขึ้นยังไงเนี่ย เอ้าขึ้นไม่ได้เว้ย
เดี๋ยวเราต้องตั้งจัด
ไอ้สัส โอ้โหขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
โอเค โอเคได้แล้ว
ไม่แหลกว่ะสัส
โอ้ยแหลกไอ้ แหลกเน็ตมั้งกว่า
แหลกเซิร์ฟมั้ง
มันรู้โทรส่งอะ
แม่ง
Lost the main battery. Isaac, get your ass up here.
เมื่อวานไม่เห็นเป็นเลยนี่หว่า
โอ้ยโอ้ย
แม่งลงไงเนี่ยลงไงอ๋อโอเค
เร็ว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 
Hurry up! We can't hold them off forever.
มา
เอาใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนี่หนูใจเย็น
It's now or never, Isaac. Come on.
ไม่ต้องเก็บไปแล้วมึง
โอ้ยหัวขาด หัวขาด
ไปด้วย
แล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ไปด้วย ไปด้วย
Train, I want nothing left.
กูไปด้วย
แล้วมึงอะ เอาแล้วมึงอะ
เอาแล้วกลัว
เอาคืออยู่ตรงไหน
อ้าว ขึ้นไปเลย จับตูดไว้
เกือบ
อุ้ย
ไปแล้วไปดาวอังคารแล้ว
อุ้ย โอ้โห ไม่มาเยี่ยมโลกกันบ้างเหรอ
นี่แค่เริ่มต้นนะครับนี่แค่เริ่มต้นนะครับ
เริ่มต้นนี้เข้มข้นมากเลยนะครับผม
ใส่ซอส
ระหว่างนี้จะร้องเพลงให้ฟังครับ ขอบคุณที่
ไปขี้ไป
รัก กัน
กูไล่มึง อีกการอย่าเพิ่ง
Who's that?
Boy.
See the kid, you leave him behind?
He's dead.
ตายแล้วเขาตายนานแล้ว
Killed him and his mother.
ขอโทษ
Sorry.
Yeah.
หมดเลย
Don't be.
ไปทำงานต่อเถอะ
We're not friends.
มันพูดถึงเรื่องอะไรวะ
ไม่เนี่ยมันดูลูกชายไง
Rescue back there.
Try harder next time. Carver,
ไปนะ
อะไรวะ
Isaac awake yet? Yeah. Good, we're almost there.
กูงงอ่ะ
Get your asses to the bridge.
เงือบ
You heard the man.
ขอบคุณที่โทรมาหาโอเคครับ
โอเคครับ ก็ chapter 2กันแล้ว วันนี้ขอจบกันเพียงเท่านี้แล้วก่อนแล้วกันครับผม ไว้ต่อกันคราวหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ